ก็สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงนะคะสำหรับพี่น้องทางด้าน Facebook และก็ YouTube นะคะ มื้อนี้แม่น้อยก็จะออกมาตอบคำถามของพี่น้องทางแฟนคลับที่ถามเข้ามาทางใต้เมนต์ของ YouTube นะคะว่า แม่น้อยเรียนจบพัฒนาจบพัฒนาการเด็ก พัฒนาการเด็กและครอบครัวของมสธนะคะมหาวิทยมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช แล้วเป็นหยังคือมาเฮ็ดอาหารเก่ง ทั้งๆที่เรียนดูแลเด็กมา จริงๆแล้วนี่การเฮ็ดกับข้าวนี่แม่น้อยบ่ได้เรียนมานะคะบอกอีกเทื่อนึงนะคะว่าแม่น้อยบ่ได้เรียนมานะคะ การเฮ็ดกับข้าวนี่ ที่พี่น้องเห็นว่าแม่น้อยเฮ็ดเมนูนั้นเมนูนี้นี่ก็คือ เฮ็ดเพราะความอยากนะคะสนองความอยากของตัวเองนะคะหนึ่ง แล้วก็ การอยู่ไกลบ้านนะคะ วัสดุอุปกรณ์หรือว่าเครื่องปรุงมันบ่ มันมีให้บ่ครบดอกค่ะการอยู่ที่ต่างประเทศถึงว่ามีครบก็แม่น้อยก็คงสิบ่ซื้อเอามาเฮ็ดให้มันกินครบดอกค่ะเพราะว่า อันไหนที่บ่ซื้อใส่ได้ก็ พัฒนาตัวอื่นมาใส่แทนก็สิพัฒนาตัวอื่นมาใส่แทนนะคะเพราะว่าเงินนะคะเงินอันนี้เว้าความจริงเลยว่าเงินเพราะว่า เสียดายเงินหนึ่งล่ะ บางที่ ของในร้านไทยมีหลายบ่มีมีหลายค่ะแต่ว่าถามว่าถ้าเฮาซื้อมันครบเพื่อที่มันได้เป็นเมนูเหมือนเมืองไทยนั่น ได้บ่ได้ค่ะ แต่ว่าถามว่าแพงบ่แพงแพงเกินเหตุนะคะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้กิน เฮาบ่ได้กินเอาให้มันแบบว่าเหมือนเมืองไทยทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคงหาคงยากดอกค่ะนอกจากสิว่าเออจำเป็นอยากจะเฮ็ดกินแบบ อีหลีนั่นเฮ็ดได้อยู่นี่ในส่วนตัวของแม่น้อยนะคะแม่น้อยจะบ่ไปยกตัวอย่างของคนอื่นดังนั้นบางเมนูถ้าอันนี้ยังที่ไปซื้ออยู่ในร้านอาหารฝรั่ง ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งได้แล้วเอามาดัดแปลงเป็นเมนูที่ว่าแม่น้อยสิกินได้แม่น้อยก็จะไปซื้อซะมากกว่านะคะ ร้านไทยแม่น้อยจะซื้อเฉพาะของที่ในร้านฝรั่งบ่มีเท่านั้นนะคะซึ่งตอนนี้ร้านฝรั่งก็มี ของมาจากเอเชียของไทยก็เยอะแยะนะคะอย่างตะไคร้ก็ยกตัวอย่างว่าตะไคร้เนี่ยถ้าแม่น้อยซื้อในร้านไทยก็อีกราคาหนึ่งมันบ่ค่ะแต่ถ้าว่าไปซื้อในห้างบางเทื่อก็ถูกกว่าบางเทื่อก็แพงกว่ามันก็คะเข้ากันไปเพราะว่าไปซื้อแต่ละเทื่อแต่ละอย่างมันบ่เหมือนกันแม่น้อยก็ตัดปัญหาโดยการซื้อตะไคร้สดนะคะแต่ว่าเขาหั่นมาแล้วถ้าพี่น้องติดตามคลิปมาตลอดเนี่ยจะเห็นว่าแม่น้อยจะบ่ค่อยมีตะไคร้ที่ซอยเอง ตะไคร้ที่แม่น้อยออกมาจะเป็นตะไคร้เอามาจากช่องฟรีซแล้วมันก็จะหั่นมาแล้วเรียบร้อยนะคะบางที่แม่น้อยเด็ดออกอ่าแบบเอาค้อนเอาสากตีออกมาให้มันเป็นก้อนเป็นจุ่มมาเนี่ยยังเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่มาจากช่องฟรีซแต่ว่าก็มาตำเลยจังซี่นะคะ ถามว่ามันแตกต่างกันบ่แตกต่างค่ะแตกต่างตรงที่ว่า สะดวก สบาย ประหยัดเงิน รสชาติต่างกันบ่บ่ได้แตกต่างกันเลยค่ะเหมือนกัน เพียงแต่ว่า เฮาไปใส่ใจในเรื่องที่ว่าบ่ได้หั่นเองอิหยังเองอะนะแต่ว่าแม่น้อยบ่ได้หมายตรงนั้นแม่น้อยถือว่าถ้าใส่ให้มันครบก็โอเคถ้าบ่มีก็บ่กิน แล้วถ้าพี่น้องสังเกตดีๆเนี่ยในอาหารของแม่น้อยจะบ่ค่อยได้ใส่ข่า หรือใบมะกรูดใบมะกรูดก็จะใส่เป็นบางเมนูที่เป็นอาหารลาวลาวอีหลีหรือว่าบางอย่างนะคะเพราะหนึ่งแม่น้อยบ่มักกินนะคะ ถ้าสิเอามาใส่พวกต้มแกงอิหยังซี้ใส่ข่าแม่น้อยจะบ่ใส่ ในในในส่วนตัวของแม่น้อยจะบ่ใส่เลยเพราะว่ามันจะดูดเครื่อง ดูดรสชาติของอาหารมันบ่ได้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนเอ่อคนกินของแต่ละคนจะบ่เหมือนกันในส่วนตัวของแม่น้อยจะบ่ค่อยใส่นะคะข่าถ้าใส่เอาเข้ามาก็คือเอามาเป็นตำแจ่วข่าไปเลยซึ่งลงคลิปไปแล้วนะคะว่าแม่น้อยตำแจ่วข่าแบบเมนูง่ายๆเครื่องปรุงบ่ต้องมีหยังมากมายก็เฮ็ดได้แล้วก็การที่เฮ็ดเมนูของแม่น้อยนี่คือหนึ่งรวดเร็วทันใจสองได้กินได้แบบหิวมานี่เฮ็ดปุ๊บปั๊บได้กินเลย บ่ต้องมาอันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันห้ามันวุ่นวายแม่น้อยจะลวกปุ๊บแล้วก็เฮ็ดแล้วกินแล้วทุกเมนูนี่แม่น้อยเฮ็ดออกมาเพราะหยัง เพราะความอยาก บ่ได้บ่ได้บ่ได้เพราะอิหยังเลยแล้วดังนั้นเมนูบางเมนูเนี่ย บางทีเฮ็ดออกไปเนี่ยยังคิดเลยว่าพี่น้องเพิ่นสิกล้าเฮ็ดกินนำก้นบ่ เพราะนี่เฮ็ดเพราะเจ้าของอยากกิน มันโนอยากของแม่น้อยอยากกินก็เฮ็ดแบบนี้แบบนี้แล้วก็อัดอัดคลิปไปจั่งซั้นล่ะ โดยที่บ่ได้เคยคิดหรือว่าคาดหวังหรือว่าพี่น้องสิออกพี่น้องเนี่ยสิมาเบิ่งแล้วก็สิไปเฮ็ดกิน เพราะว่าบางเมนูยังคิดเลยว่าโอ้เพิ่นสิกล้ากินนำเฮาบ่ก็ยังมีก็ยังเคยคิดเลยนะคะแต่พอพอพอปล่อยคลิปออกไปแล้วพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งแล้วพี่น้องก็มาเม้นแล้วพี่น้องก็มาบอกว่าพี่น้องได้เฮ็ดกินแล้วและบางคนทางด้าน Facebook เอ่อ Facebook กลุ่มนะคะเพิ่นก็เข้าไปเพิ่นก็เอารูปลงไปโชว์ให้เบิ่งว่านี่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะแบบนี้เออ เฮาก็ดีใจเฮาก็ถือว่าเออเฮาเป็นส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้คนที่อยู่ไกลบ้านหรือว่าคนที่อยู่ในบ้านคนที่อยู่ในเมืองไทยจริงๆบางคนก็ อาจจะบ่เคย บ่ได้เคยกินเมนูพิพิสดารคือจั่งของแม่น้อยเอาเอาง่ายๆเนาะค่ะแต่พอเพิ่นมากินแล้วเพิ่นก็พอใจแม่น้อยก็น้อมรับในสิ่งนั้นสำหรับเทคนิคหรือ อ่าเทคนิคที่น้องเพิ่นถามมาว่าได้มาจากไส เทคนิคส่วนมากและเกือบทั้งหมดนั่นน่ะที่ได้มามาเพราะประสบการณ์นะคะ มาเพราะว่าเฮ็ดกินหรือว่าอยู่จั่งซี้แล้วมันบ่ได้แล้วก็ข้าวบางอย่างเอายกตัวอย่างอย่างเรื่องข้าวเนี่ย ข้าวนี่ได้มาจากตอนที่ตอนที่อยู่เมืองไทยนะคะที่ ค้าขายอยู่เมืองไทยอันนี้ก็ ถามว่าซื้อสูตรมาบ่ก็บ่ได้ซื้อสูตรหรอกค่ะแต่ว่าก็มีการเลี้ยงเหล้าเลี้ยงหยังนั่งกินกันจนแบบว่าเขาถืกคอพู้นล่ะ เที่ยวตอดเขาเที่ยวตอดไปตีสนิทเขาว่าง่ายๆก็ไปตอดตีสนิทเขาจน จำว่าเรียนนั่นแหละค่ะก็เสียค่าครูค่าหยังก็บ่ได้ถือว่าครูหรอกเราก็ซื้อว่ากินกันกันนำกันนั่นแหละเพิ่นก็เลยให้วิชามาเพิ่นถือว่ามันตื้อแล้วมันก็จริงใจเพิ่นก็เลยให้มาเพิ่นก็เลยว่าปกติเพิ่นก็บ่ให้ผู้ใด อ่ะก็เลยได้มาการนึ่งข้าวนุ่มใครอยากรู้ก็ไปเบิ่งนะคะอยู่ในคลิปของแม่น้อยในหมวดของหลากหลายความรู้นะคะ ส่วนเทคนิคในการล้างปลาล้างเป็ดล้างไก่อิหยังจั่งซี้บ่ให้คาวเนี่ยได้มาจากตัวเองนั่นแหละ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนที่ถ้าถืกกลิ่นคาวแล้วกินบ่ได้นะคะ เอาเวลาเฮ็ดกับข้าวแล้วเราถ้าเอามาใส่ดังแล้วถ้ามันถืกกลิ่นคาวนี่ จะกินบ่ลงเลยว่าง่ายๆเป็นคนที่ขี้เดียดเป็นคือกันนะคะ ก็เลยมาหาวิธีว่าล้างเกลือล้างนั่นนู่นนี่มันบ่ได้สุดท้ายก็ได้ลงโตอยู่ที่คลิปที่หลากหลายเมนูหลากหลายความรู้นะนะคะ แล้วก็เทคนิคในการนึ่งต้มตุ๋นอบ ในบางอย่างที่พี่น้องว่า เอ๊ะมันคือมาเป็นจั่งซี้ได้จั่งซี้ได้นี่ก็คือ บางทีเราบ่มีหม้อนึ่งบ่มีหม้อซึ้งหรือหยังบางอย่างนี่ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาเอา มันก็ได้กลายออกมาเป็นแบบที่พี่น้องเห็น ส่วนเทคนิคหรือเคล็ดลับความรู้ต่างๆ ที่จริงบ่แม่นบ่แม่นเคล็ดลับความรู้ของแม่น้อยดอกเป็นสิ่งที่แม่น้อยเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเองแล้วก็เออเองแล้วก็ซิมแล้วมันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ก็เลยบอกเล่าสู่กันฟัง ซึ่งจริงๆแล้วบางเทื่อก็คืออยากอายคนที่เขาเรียนมาอยู่เพราะว่าแม่น้อยบ่ได้เป็นเชฟบ่ได้เรียนเกี่ยวกับอาหารอิหยังมาเลยถ้าถามว่าบ่ได้เรียนมาซะเลยเดี๋ยวก็สิหาว่าตอแหลจริงๆก็เรียนแค่คหกรรมศาสตร์ ในโรงเรียนนะคะมหนึ่งถึงมสามก็มีเรียนเย็บปักถักร้อยแล้วก็อาหารก็เล็กๆน้อยๆตามที่พี่น้องรู้เนาะสมัยเรียนในหนังสือในโรงเรียนก็ได้เรียนแค่นั้นล่ะมันบ่ได้มีหยังมากมายเพียงแต่ว่า พ่อแม่เปิดร้านอาหารนะคะตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพ่อแม่ก็เปิดร้านอาหารตามสั่งแต่ว่าบ่เคยได้ใส่ใจในตรงนั้น หน้าที่ก็คือเป็นลูกสาวหล้าบ่ค่อยได้สนใจบ่ได้ค่อยได้รู้เรื่องอิหยังบ่ได้อิหยังมาปะมากมาย เสียดายอยู่ว่าแทนที่สิเอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่พ่อแม่เฮ็ดมาก็บ่เอา เพราะแต่ก่อนนี่ร้านร้านอาหารของพ่อแม่ในเมืองในอำเภอที่แม่น้อยอยู่นี่ก็ถือว่าดังพอสมควรนะคะคนก็รู้พอสมควรนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้บ่ได้เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเพิ่นมา จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากมโนอยาก จริงๆแล้วอีหลี และสำหรับคำถามสุดท้ายก็จะตอบไปก่อนว่า เมื่อกี้เขาไปอ่านนะคะ เพิ่นบอกว่าให้เว้าเรื่องบริษัท บริษัทอ่า เก็บผลไม้ป่าที่สวีเดนแน่แม่น้อยก็เลยตอบไปว่าบ่อยากมีเรื่องนะคะ เพราะว่าเราบ่รู้เรื่องที่แท้จริง ถ้าเราสิไปออกไปบอกหยังมันก็เป็นการที่หาเรื่องใส่ตัวเองนะคะ เพราะเรื่องนี้แม่น้อยบ่รู้เรื่องอีหลี อันนี้บ่ได้ออกโตแต่ว่าบอกความจริงเลยว่าบ่รู้เรื่องแล้วก็บ่บ่บ่รู้เรื่องอีหลีแล้วก็บ่ขอยุ่งนะคะสำหรับคนที่อยากมาเก็บผลไม้ป่าก็ศึกษาดีๆแล้วกัน ว่ามันสิมีมันสิได้ดังที่ว่าบ่ถามว่าคนเขาได้บ่ได้ค่ะ เท่าที่แม่น้อยอยู่ในตรงนี้แปดปีเก้าปีเข้าขึ้นปีที่เก้าแล้วนะคะ เข้าปีที่เก้าแล้วนะคะ อีกบ่กี่มื้ออีกกี่บ่อีกบ่เท่าใดก็สิเก้าปีแล้วที่มาอยู่เนี่ยก็คนที่เขาได้ได้อีหลีค่ะ ได้ถึงขนาดที่ว่า แต่ว่าแม่น้อยก็บ่ฮู้นะว่าคนที่ได้นี่ได้มาจาก จากประสบการณ์จริงของแม่น้อยนี่ ที่ฮู้ว่าเขาได้นี่ คือเขาบ่ได้มาจากบริษัททัวร์นะคะบ่ได้บ่ได้มาจากบริษัทที่ว่าพามาเก็บนะคะ อันนี้บ่ได้บ่ได้บอกว่าบริษัทพามาเก็บแล้วบ่ได้บ่แม่นนะคะ อันนี้เว้าแบบว่าแม่น้อยเห็นคนที่เขาได้ก็คือคนที่ ญาติพี่น้องของหมู่ที่ฮู้จักกันนะคะเพิ่นมาเก็บจังซี่เพิ่นมาเพิ่นก็หักค่าตั๋วเครื่องบิน กินอยู่อิหยังก็บ่ค่อยได้เสียบ่ล่ะคะเพราะว่าบ้านพักอิหยังก็เป็นของพี่น้องแม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็หักค่าเครื่องบินหักค่าอิหยังแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็เหลือไกเป็นเป็นแสนพุ่นล่ะ บางคนก็ได้หลายก็หลายกว่าแสนพุ่นล่ะก็หลักแสนขึ้นแล้วเพิ่นจะไปแสนนี่หักหยังแล้วเรียบร้อยนั่นได้แน่นอนล่ะค่ะภายในเดือนนึงน่ะเดือนเดือนกว่าๆนี่ได้แน่นอนล่ะแสนน่ะ หักภาษีหักเอาภาษีบ่มีนะคะขายไปเข้าป่าเนี่ยมื้อเช้าตีห้าออกบางคนนี่ออกจากบ้านตีสี่ตีห้าเข้าบ้านก็ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนะคะ ออกมาจากป่าก็ขายเลยแล้วก็รับเงินสดเลยนะคะบ่มีการจ่ายภาษีบ่มีหยังเป็นเงินรับเต็มๆนะคะเจ้าขยันเจ้าก็ได้หลายแล้วก็เจ้าโชคดีเจ้าก็ไปได้เจอเข้าไปเจอป่าที่ มันหลายเจ้าก็ได้หลายนะคะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงและวาสนานะคะเก่งบ่พอนะคะต้องขึ้นกับความเฮงและวาสนาแม่น้อยคิดว่านะคะเพราะว่าตลอดเวลาที่อยู่นี่มานี่จะเก้าปีก็เคยไปเก็บเทื่อเดียวนะคะ หลังดังแคกก็เศร้าเลยบ่ได้ไปหาอีกเลยหลังจากนั้นก็อยากกินก็ซื้อเขา บ่ซั่นก็น้องเขารุ่นน้องเขาสงสารเขาก็เก็บมาให้กิน นะคะได้กินเพราะตรงนี้นะคะแต่ว่าไปเก็บเองคงสิบ่มีปัญหาหรอกค่ะเพราะว่าเอวหลังแม่น้อยบ่ดีนำแล้วก็เพิ่นบอกซื่อๆว่าการเก็บผลไม้ป่าก็ซ้ำกันก็เสียหญ้าล่ะค่ะก้มเสียหญ้าล่ะค่ะ มันเคยไปลองแล้วแล้วก็เคยไปยืนเบิ่งเขาเฮ็ดแล้วนะคะเจ้าของก็เฮ็ดมาแล้วเฮ็ดถึงขนาดขายขายผลไม้ได้แค่ร้อยกว่าคนนี่ ขายผลไม้ได้แปดสิบกว่าคนนี่รักษาเจ้าของเบิดตั้งหลายเพิ่นใหญ่ว่าเศร้ามันบ่ได้พามึงรวยแถมมึงสิตายตืมเพราะว่ามันบ่แม่นเฮาบ่แม่น มีน้อยเป็นคนที่บ่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาเนาะมันก็บ่ชินเนาะแต่ว่ามันก็บ่เกี่ยวดอกเพียงแต่ว่าสังสังขารแม่น้อยมันบ่ได้อีหลีก็เลยบ่ได้ไปไปตรงนั้นอันนี้ก็คือสิเคลียร์กันเนาะก็คือสิเข้าใจกันแล้วนะคะว่าสิ่งที่แม่น้อยบอกไปคืออิหยังนะคะ สำหรับพี่น้องที่ว่าอยู่ทาง YouTube และอยากสิไปในกลุ่มของแม่น้อยให้เข้าไปตรงที่ Facebook แล้วเขียนคำว่า แม่ไหย่น้อยแฟนคลับรับรองเจอแน่นอนนะคะแล้วก็พี่น้องเฮาทางนั้นกู YouTube เนี่ยเพิ่นก็ไปอยู่ตรงปุ่น สามร้อยกว่าคนแล้วนะคะ แต่ละคนมีแต่คนน่าฮักนะคะแอดมินแล้วก็พี่น้องในบ้านนำกันในในครอบครัวเดียวกันนี่แม่น้อยเอิ้นว่าแม่ แม่น้อยแฟนคลับนี่ก็ ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะเป็นครอบครัวใหญ่ต่างคนก็ต่างซอยดูแลซึ่งกันและกันทุกคนเพิ่นก็เข้าใจนะเพราะว่าแม่น้อยบ่ค่อยมีเวลานะคะไปเรียนมาเนี่ยมาอัดคลิปแล้วก็ต้อง มางานบ้านแล้วก็เจ้าของบางมื้อก็นอนนะคะเมื่อยเพราะว่า สุขภาพก็บางทีก็บ่โอเคปานใดนะแต่ว่าก็เข้าไปคุยนำบางคนที่พี่น้องพี่น้องที่โพสต์อยู่ใน Facebook แล้วแม่น้อยบ่ได้ไปกดไลค์ให้บ่ได้ไปกดชอบให้ อย่าเครียดอย่าน้อยใจจังได๋แม่น้อยก็ฮักคือเก่าแม่น้อยไปเปิดเจอแม่น้อยก็ตอบให้นะคะเพราะว่า แม่น้อยจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย แม่น้อยไปเม้นอีหยังของผู้ใดแม่น้อยก็อยากให้คนที่เฮาเม้นเขาเนี่ย ตอบกลับเฮาคืนคือกันนะคะ เหมือนกันแม่น้อยเข้าใจทุกคนว่าถ้าเม้นแล้วก็อยากได้คำตอบจากแม่น้อยทุกคน ดังนั้นแม่น้อยกลับมาจากโรงเรียนแม่น้อยก็จะพยายามไล่ตอบไอ้ตัวที่เห็นนะคะ ตัวที่บ่เห็นมันก็จนใจอีหลีเพราะว่ามันบ่ขึ้นก็บ่เห็นนะคะ สำหรับทางด้าน Facebook เวลาไปรีเวลาเพิ่นพิมพ์แข่งกันหลายๆนี่ Facebook แม่น้อยก็ไปบ่ได้ค่ะตายเอาเลาะกับหม่องนะคะ ตายแบบซื้อตั๋วซื้อโลงไปทาเลยคือไปพิมพ์นำเขาบ่ได้เลยกดไปมันค้างนะคะ นอกจากจะใช้ iPad iPad บางทีก็ไปตอบบ่ได้นะคะเพราะว่า iPad ก็โหลดมันบ่ล่ะเฮามาอัพคลิปอยู่บ้านคลิปกินคลิปเฮ็ดกับข้าวนี่ก็โหลดซึ่งตอนนี้ก็ยังโหลดอยู่นะคะ แต่กลับมาจากโรงเรียนนี่ก็คอมก็ยังเฮ็ดงานหนักอยู่แล้วก็ iPad ก็ยังเฮ็ดงานหนักอยู่นะคะแต่กลับมาถึงบ้านก็เริ่มเปิดเลยนะคะ ก็เริ่มเช็คข้อความตัวใดเจอก่อนก็ตอบคนนั้นก่อนนะคะ จังได้ก็ให้ฮักกันแพงกันนะคะสำหรับข่าวข่าวทางการป่วยหรือว่าการจะไปโรงพยาบาลเดี๋ยวแม่น้อยจะอัดคลิปบอกอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณหลายที่พี่น้องให้ความฮักความเมตตาของแม่น้อยมาตลอดมาตลอดมาแล้วก็ให้ความเมตตาให้ความ ให้ความฮักให้ความเมตตาความสนิทสนม ความห่วงใยแม่น้อยมาตลอดนะคะแล้วก็หวังว่าความห่วงใยนี่เฮายังสิอยู่ไปนำกันอีกนานนะคะเพราะว่าเมนูทุกเมนูแม่น้อยก็จะคิด บ่ได้คิดว่าจะเฮ็ดให้มันแปลกพิสดารดอกคิดว่ามื้อนี้อยากกินอิหยังก็เฮ็ดอันนั้นนะคะบางทีก็อาจจะซ้ำอันนี้ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนเพราะว่าเฮ็ดเพราะกินเองนะคะบ่ได้เฮ็ดเพื่อออกรายการนะคะเฮ็ดเพราะกินเองแล้วก็นำมาแชร์ให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เดี๋ยวรักจากใจรักนะจุ๊บๆสวัสดีค่ะ